ระวังขาได้เลย
เออ
ถ้าไม่ได้ก็ปัดมันล้มไปลูก
อุ้ยแรงมาก
อ่ะโอเค
สามสองหนึ่งสาว
สวัสดีค่ะ
โอเค5 4 3 2อ่ะมีนวันนี้มาร่วมแฟชั่นยีนอะไรอย่างเงี้ยเรา เป็นสาวหวานๆแล้วมันจะเข้ากับยีนยังไงบ้างสำหรับสไตล์เราอะไรเงี้ย
จริงๆทุกคนจะคิดว่ามิ้นเป็นสายหวานแต่จริงๆแล้วตัวเองเป็นสายลุย
อ่า เออ
ค่ะแล้วก็เป็นคนชอบใส่เสื้อยืดกางเกงยีนอยู่แล้วใน everyday look ค่ะ
มันแฟชั่นเหมือนกับแฟชั่นยีนเนาะเป็นแฟชั่นที่เรียกว่าที่มันอยู่มายาวนานอะไรเงี้ยมันจะเข้าได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างเงี้ยส่วนตัวแล้วเราชอบอะไรบ้างในความคลาสสิก
จริงๆชอบมากคือยีนมันสามารถใส่ได้แบบทุกๆโอกาสออกงานด้วยหรือว่าแบบไปเที่ยวไปทำกิจกรรมอะไรเงี้ยก็สามารถใส่ยีนได้แล้วที่สำคัญคือวันนี้ชอบขอบคุณ Burberry นะคะที่แบบให้มินมาร่วมงานเราอันนี้เป็นครั้งแรกที่ได้ร่วมงานกับ
อ่า
Super Jeans Week เนี่ย
เป็นคอลเลคชันแบบของเธอหรือเปล่า
ใช่ค่ะก็วันนี้ก็มาในธีมลุคที่แบบเท่ๆทะมัดทะแมงแล้วก็เป็นแบบสีฟ้าอ่อนที่แบบผู้หญิงทุกคนน่าจะชอบค่ะ
ฝากหน่อยว่าใครรักยีนหรือว่ายังไงเนาะแบบจะยังไงบ้างสำหรับการร่วมงานครั้งนี้
ค่ะก็ฝากทุกคนนะคะที่เป็นแฟนๆของเสื้อยีนกางเกงยีนทุกๆคนนะคะให้มาลองในงานนี้เพราะว่าทุกคนจะได้ลองแบบตัวที่ทุกคนชอบมันมีหลายทรงหลายไซส์มากๆแล้วก็คือถ้าใครอยากแบบหาตัวที่เป็นตัวโปรดหรือตัว favorite อะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องแนะนำให้มาลองที่นี่
มันมีหลากหลายให้เลือกเนาะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมีที่ขออัปเดตนิดนึงว่าตอนนี้หลายคนมองว่าแบบเหมือนเราผอมลงหรือว่าอะไรเป็นยังไงว่าเป็นยังไงหรือเปล่าอะไรเงี้ยสุขภาพแล้วก็เราเองผอมงานหนักมันดูเราดูตัวเล็กลงอะไรอย่างเงี้ย
ทำงานหนักทำงานหนักไหม
อ๋อ
สุขภาพมันยังไงบ้างตอนนี้
สุขภาพดีมากค่ะ เพราะว่าตอนนี้ก็ยังมีแบบเล่นกีฬา มีฟิตเนสแล้วก็มีไปตีแบดด้วยอะไรเงี้ย แล้วก็ คือพอทำงานในวงการอาจจะต้องคุมหน่อยอะไรเงี้ย
อ๋ออันนี้มันเกิดจากการคุมการออกกำลังกายหรืออะไรมันถึงดู firm ขึ้นมันดูแบบเพรียวขึ้นเลยอย่างเงี้ย
หลักๆมินว่าน่าจะเป็นการทำงาน เพราะว่า คือไม่ได้ออกกำลังกายมาประมาณแบบหลายเดือนแล้วอะไรเงี้ยค่ะ คือนานๆทีได้ออกแต่ว่าเหมือน การกินด้วยเหมือนไม่เครียด ช่วงแรกๆก็มีแบบได้รับสารว่าแบบให้ลดน้ำหนักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่เข้าวงการแรกๆแบบเป็นนักกีฬามาก่อนแล้วมันค่อนข้างที่จะแบบกล้ามเนื้อแน่น
อ่า
แล้วเหมือนเขาต้องการให้แบบเป็นผู้หญิงบอบบางอะไรอย่างเงี้ย
แต่การใช้ชีวิตหนูก็กินอยู่อย่างเงี้ยปกติใช่ไหม
<laughs>
ใช่ค่ะ ตอนนี้ปกติตอนช่วงแรกๆที่รู้สึกว่าแบบคุมหนักๆอ่ะมันกลายเป็นโยโย่แล้วรู้สึกว่าผอมเร็วแล้วก็อ้วนเร็วแต่พอตอนนี้คือไม่เครียดเราก็กินอะไรที่แบบเราชอบอะไรเงี้ยแล้วก็
เออ เออ
ออกกำลังกายบ้างนานๆทีก็รู้สึกว่าแบบมันคงที่แล้วมันแบบ สุขภาพดีกว่า
อ้วนเร็ว
ตอนช่วงภาวะตอนนั้นคือมันเครียดขนาดไหน
ค่ะ เอาจริงๆมินว่าทุกคนที่เข้าวงการแรกๆน่าจะโดนหมายถึงว่าแบบเด็กน้อยอะไรเงี้ย
อืมอืม
เออ
เด็กๆที่แบบอาจจะมี baby fat หรือว่า
อ่า
อืม
ช่วงน้ำหนักมันยังไม่คงที่อ่ะก็โดนทุกคนพวกเพื่อนๆน้องๆก็โดนทุกคนอะไรเงี้ยแต่ว่าของมินคือบทที่ได้รับแต่ละบทมันก็จะมีแบบนางแบบบ้างหรือว่าใน
อ่า
part ที่หนูต้องเดินแบบอาจจะต้องลด เพื่อให้แบบใส่เสื้อผ้ามันสวย
ซึ่งตอนนั้นแปลว่าเราก็ค่อนข้างเสพกับกระแสที่มันเข้ามา พูดถึงเรา เรื่องรูปร่างหน้าตาต่าง
เออ จริงๆก็มีบ้างค่ะมีบ้างแล้วด้วยความที่เป็นนักกีฬาของมิ้นอะจะไม่ได้เป็นแบบไขมันแต่จะเป็น
ๆอ่ะ
อืมเป็นกล้ามเนื้อ
กล้ามเนื้อที่มันใหญ่ช่วงนั้นก็เลยแบบลดยาก
เออ
อืมแต่ว่าหลายคนมองว่าก่อนแบบว่าตอนเนี้ยมิ้นท์แบบเสพติดความผอมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า
อืม
อ๋อ
เขาเห็นคนบอกว่าเจอมิ้นท์ที่ไรก็ตอนนี้เหมือนผอมลงผอมลงผิดแต่ก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ผอมลงผอมลง
สำหรับมินไม่ได้เสพเลยค่ะรู้สึกว่าทุกวันนี้กินแต่แบบของที่สมัยก่อนไม่กล้ากินพวกแบบ
เออ อ๋อ
มันหรืออะไรเงี้ยคือของโปรดมาก
อยากรู้เลยว่า กินอะไรบ้าง
เอออาทิเช่นอาทิเช่น
ที่บอกว่าสมัยก่อนไม่กล้ากินเออพี่อยากรู้ว่า
แบบอะไร
หมูกระทะอย่างเงี้
หมู
หมูกระทะ
ยกินนะ
ฮะบุฟเฟ่ต์อย่างเงี้ยเหรอ
ข้าวขาหมู หมูกรอบมันหมูหนังไก่อะไรเงี้ยคือเป็นสิ่งที่ชอบมากแล้วทุกวันนี้ก็ยังกินอยู่
เออ เออแต่หนู
คือเดือนหนึ่งกินแบบเนี้ย
เท่าไหร่
ทุกวันค่ะ
เออ ทุกวัน
ใช่แต่อาจจะแบบ
แต่น้ำหนักไม่ขึ้น
คือเราไม่ขึ้น
เจ๋งว่ะ
มันน่าจะแบบเราไม่เครียดหรือว่า
อ่า
น่าจะไม่เครียดมันก็เลยแบบ
เออ
stable อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่าเออเราอยากจะกลับมาใช้ชีวิตแบบนี้ที่กินของแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเออ
เออ ได้กินของที่ชอบอะไรที่อยากกินมานานอะไรอ่ะ
ที่ปลดล็อกอ่ะ
เออช่วงที่รู้สึกว่ามันปลดล็อกน่าจะเป็นแบบ
ไม่ได้แข่งกีฬา
ทำงานหนักๆอ่ะแล้วมันไม่ได้มีเวลามันต้องมา
มันโหยเหรอ ประมาณนั้นใช่ไหม
น่าจะมั้งคะแบบไม่ได้มีเวลาต้องมาโฟกัสว่าเราต้องคุมเท่าไหร่แคลกี่แคล
คือให้
เออ
ต่อวันอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันใช้เวลาช่วงนั้นมาสัก
ก็คือ
เออ
พักหนึ่งมันก็เลยแบบเหมือนน้ำหนักมันคงที่ก็เลยทำอย่างนั้นมาเรื่อย
ก็เลยให้ความสุขตัวเองไป
เออ
ๆใช่ค่ะแต่
แต่
ซึ่งกินแบบนี้น้ำหนักมัน
หนูนอย
standard ปะ
ใช่ค่ะมันคงที่
จริงเหรอ
แอบตกใจเหมือนกันเพราะว่าช่วงที่เราคุมอ่ะมันแบบยากมากกว่าจะลงแต่อันนี้คือไม่คุมแล้วมันก็ลงไปในจุดที่เราแบบอยากจะแบบให้มันอยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่หนูไม่ได้นอยใช่ไหมที่คนเข้าใจผิดที่ว่าหนูข้างความผอมอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่หนูกินในสิ่งที่หนูอยากได้กินแล้วอะไรเงี้ย
เออ
หนูไม่น้อยค่ะเพราะว่า เอาจริงๆหนูก็ยังมีเนื้อมีหนังอยู่นะ
เออแต่มันก็ผอม
ยังไม่ได้ผอมขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ว่า
หนูไม่ได้ชั่งเลยอ่ะ
เออ
อ่ะรอบเอวรอบขอรอบเอวก็ได้เอารอบเอว
อ่ะเนี่ย
เร็วก็ประมาณ
ติด
ปกติหนูใส่กางเกงเอวเท่าไหร่
24.5 ถึง
โอ้เท่ากัน
โอ้
25 อะไรอย่างเงี้ย
เลย
ยเท่าอะไรเท่าแขน
เข้า
เท่าแขน
เท่าขา
เข้าขาของมิ้นท์
เท่าแขนหรือเท่าขา
ไม่แต่แบบหรือแบบนี้ว่าเวลาการกินอะไรเงี้ยก็คือสามารถตอนนี้ก็คือสามารถจอยได้หมดแล้วแต่ว่า
ใช่จอยได้ทุกอย่างหนูว่าหลักๆอ่ะในการลดน้ำหนักสิ่งที่สำคัญเลยคือความเครียด
เออ อ่า
ถ้ายิ่งเครียดยิ่งแบบเคร่งอ่ะมันจะยิ่งทำให้โยโย่
อ๋อ เออ
แต่ถ้า
ก็คือ
ค่ะ
รู้จังหวะการควบคุมตัวเองแล้วว่าจะเออ
เหมือน balance เอาว่าถ้าสมมติวันนี้เรากินเยอะพรุ่งนี้เราอาจจะลดลงอาจจะแบบมีช่วงพักแบบอาทิตย์หนึ่งห วันหนึ่งออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ย
โดยปกติใครเป็นคนที่แบบคอยชวนมินไปกิน ที่แบบว่าเฮ้ยต้องกินนะอะไรอย่างเงี้ย
ของอร่อยนะไปสิ
เอ อ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมิ้นท์
เอาเราเป็นตัวชงเหรอเป็นคนชวนเหร่อ
ใช ใช่ค่ะจริงๆชอบกินแบบทุกอย่างแล้วก็จะเป็น ช่วงนี้นะคะรู้สึกว่าจะเป็นคุณแม่ที่แบบมิ้นจะกินแบบอย่างละคำสองคำอะไรคุณแม่ก็จะเป็นคนรับไปอะไรเงี้ย
อ่า แล้วพี่เขาชวนไปกินบ้างไหม
เออ
ที่ไหนคะ
พี่คนข้างๆอะค่ะ
พี่ พี่เขาชวนไปกินไหมเขาเป็นสายกินไหม
<laughs> พี่พีเขาชวนไปกิน
พี่กับพี่
พีค เขาก็กินเยอะเหมือนกันนะคะเป็นคนกินเก่งแล้วก็
แต่เขาก็เป็นคนคุมน้ำหนัก
ใช่สายฟิตเนส
แต่เขาก็ดู firm ตลอด
เออเออ
ดู firm เหมือนช่วงนี้เขาแบบเข้ายิมเริ่มแบบออกกำลังกายอะไรเงี้ย
เออเออแต่คือเราก็ไปสายสะกิดชวนกันไปกินอย่างเงี้ยเหรอ
ครับผม
กินบ้างค่ะ
อ่า
โอเคไหม
โอเคโอเคนะมิน
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะพี่กำลังสับสนพี่ไม่ต้องสับสนพี่สับสนกันเองเออ
พี่เออพี่กำลัง
เออพี่กำลังสับสนกันเองไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่ได้เป็นความ
มีใครวะ
กำลังดู